ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับได้พา มาชมบรรยากาศนะครับหลังจากที่ ได้ออกมา ยืนคอกไว้นะครับ เกือบเกือบ อาทิตย์แล้วครับนี่ครับมาได้มาสังเกตเบิ้งนะครับชมเบิ้งว่าการเขากินฟางครับลงฟางเลยครับช่วง แรงครับนี่ช่วงบรรยากาศช่วงแรงหลังจากผมได้เอาหญ้าสดให้เขาแล้วครับ ผมก็เอาฟางใส่ไว้แบบนี้แหละครับให้เขากินเต็มที่เลยครับ อันนี้ให้กินตอน ตอนแรงตอนค่ำนะครับนี่ครับบรรยากาศตอนแรงตอนค่ำนะครับ เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮ้านะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ว่า หกตัวนะครับผมก็ลงไว้ สองก้อนครับ แรงละสองก้อนนะครับ กินดีดีครับพี่น้องครับกินฟางนะครับกินดีคักนะครับ บ่เหลือนะครับบ่เหลือ ตอนสองสามทุ่มผมก็ได้มาสำรวจอยู่ครับ ปรากฏว่าฟางกับบ่เหลือครับ ให้กินแบบนี้เลยครับนี่ครับตอน แรงๆนะครับ เอาพ่ออยู่ได้ครับช่วง ฟางก็เริ่มแพงแล้วครับ ฟางก็เริ่มแพงนะครับ เริ่มแพงเริ่มเป็นคานะครับช่วง ฝนมาตกนะครับ ฝนมาตกหญ้าบ่โป่ง ต้องยืนฟางอย่างเดียวครับ แรงละสองก้อนสองก้อนอยู่ครับแบบนี้แหละครับ เกลือแร่ครับเราไม่เกลือแร่แฝนไว้เขาได้ กินน้ำแบบนี้แหละครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนแรง กดว่ากะ ก้อนหนึ่งกับสามตัวครับนี่ครับสามตัวนี่ครับอันนี้ก้อนหนึ่งครับสามตัว นี่ครับสามตัวนี่ก้อนหนึ่งนะครับฟังนี่ก็อีกสามตัวครับนี่ นี่ครับนี่ก็อีกก้อนหนึ่งนะครับ สามตัวก้อนตอนแรกนะครับ โอ้เดือนหนึ่งก็ เบิดหลายก้อนครับ ครับอยู่ด้านในครับอยู่ด้านหน้าก็สามก้อนเหมือนกันครับสองสามก้อน ครับ อยู่กับกับงัวพอพันธุ์ อีกครับแยกกันอยู่นะครับ สรุปแล้วมือหนึ่งครับผมใส่ ฟางอยู่คอกนะครับ แปดก้อนนะครับแปดถึงเก้าก้อนนะครับ ต่อมือนะครับใส่ฟางอยู่คอก ครับ แปดก้อนถึงเก้าก้อนนะครับนี่ กับวัวยี่สิบตัวนะครับ วัวยี่สิบตัวผมใส่ฟางอยู่แปดถึงเก้าก้อนครับต่อมือนะครับ ให้บ่มีให้เขากินก็สงสารเขาครับ สงสารเขา กินพ่ออยู่ไหนก่อนครับถ้ามีหญ้าเขาก็บ่ค่อยกินหรอกครับ ก็บ่ค่อยกินถ้ามีหญ้าหลายนะครับบ่กินเลยแหละครับ ผม ได้สังเกตเบิ้งนะครับ ปีที่แล้วครับฟางก็เหลือหลายนะครับ หญ้าก็หลาย บ่ค่อยกินนะครับ อืม ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจได้ ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ